สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ มือนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับ มาเจองัวงามครับ มือนี้นะครับ มาอยู่คอกงัว พี่เต็มนะครับ สวัสดีครับพี่เต็มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มือนี้สิแบ่งปันจะโคม
สี่โคมค่ะ
มือนี้ครับสีแบ่งปันงัวทั้งหมด4โคมครับพี่น้องนะครับเป็นลูกตัวแม่บ่ได้เนาะพี่เนาะ มีลูกตัวผู้โคมหนึ่ง
ลูกผู้โคมหนึ่งค่ะ
ครับอยู่บ้าน ยางเครือพัฒนาครับตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องกับบริพ่อกับเอื่อยเพิ่นโดนนะครับหลายเดือนแล้วอ่ะมือนี้แบ่งปันงัวงามคือเก่าครับ ราคาการร่วมทรง150กิโลทุกชุดครับพี่น้องนะครับอ่ะ หิวหญ้าแห้งพี่น้อง อันนี้เป็นลูกสาวของเคฟ68แม่เป็นหัวหลุน เบิ่งแต่ละชุดน้ำกันครับพี่น้อง4โคมนะครับบางโคมนี่ก็น้ำผิดเต็มเนาะ
ค่ะ
นะครับโคมที่หนึ่งครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่แม่เป็นบรามันลูกผสมหัวหลุนครับ ลูกสาวไว้จักเดือนครับพี่
5 เดือนค่ะ
5 เดือนลูกสาวเจ้ากาเล็ดเนาะ
ค่ะ
นี่ครับโคมนี่เปิดจักบาทครับพี่เต็มครับ
49,000ค่ะ
49,000ครับพี่น้อง แม่ลูกลูกโตแม่ นะครับ แม่สูงอะไรครับพี่เต็มครับ
สูง145ค่ะ
145นะครับพี่น้องเป็นบามันลูกผสม สมัยก่อนโอ้ยพี่น้องแพงเรื่องว่าตัวนี้เด้อ นี่ลูกสาวเพิ่น ลูกเจ้ากาเล็ดแม่นบ่
ค่ะ
เคฟ68ไว้5 เดือน เปิดไว้49,000 ต่อรองได้บ่พี่
ค่ะ ต่อรองได้อยู่ค่ะ
ต่อรองได้นะครับส่งฟรีกะ250โลเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับเอาบนลูกสาวเพิ่นนี่ครับ ลูกผลแข้งขาใหญ่ๆเด้อพี่น้องไป5 เดือนกินหญ้าดีดีหู้พร้อม นี่แม่เพิ่นกับจมูกบ่ฉีกบ่แหวงครับคลิปหูดำลุ้นเห็ดเขาเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
แม่สูง145ครับ นี่แข้งขาลูกเพิ่นครับน้ำลางคือโพดแท้ เปล่าเบาเพราะว่าย่านแดดหาย
<laughs>
ขาโทขาถอนประกันให้จักมือ
15 มื้อค่ะ
15 มือเด้อพี่น้องผู้ใดหาแม่ลูกงามๆแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ ลูกสาว KF68 นะครับนี่ลูกเพิ่นแม่ก็น่าจะเป็นลูกหลอดอยู่แล้วครับ สูง145ครับเป็นงัวลูกแหลก น้ำนมก็ดีครับนมซีเต่าครับ แม่ยังมาทำผสมบ่พี่
ยังค่ะ
ยังมาผสมนะครับควันจับจุมองนะครับ ลูกไว้5 เดือนกว่ายังกินนมแม่อยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับแม่งามลูกงาม49ครับส่งฟรี150โล เครื่องแม่เพิ่นดำ โอ้น้ำนมดีตลอดพี่นี่โอ้น้ำนมเพิ่นนมสีเต่าครับพ่วงหางดำสูง145ครับเห็นหมูกินหญ้าก็อยากกินน้ำ เอาออกมาลามหน่อยเมื่อกี้มันปะ
ค่ะ
ก็เอามาแตะเช้านี่ปานนี่อิ่มนะพี่ นี่ลูกสาวเพิ่น จะกุมกินนมแม่ครับพี่น้อง49เด้อพี่น้องเด้อโคมแรง โทรมาหาพี่เต็มเลยเด้อนะครับนี่คลิปหูดำใบหูประสิบแหวงครับจมูกดำประสิบแหวงครับนิสัยเชื่องดีทั้งแม่ทั้งลูก เป็นบรามันลูกผสม นะครับบรามันลูกผสม กินหญ้าดีดีดอก นี่ลูกเพิ่น นี่ครับแกงขาใหญ่น้ำรางสวยครับ เอาแดงๆผู้ใดมักแดงๆอ่ะโค่นหางเปนะครับเครื่องดำลูกสาวเพิ่นพ่วงหางดำโอ้แม่กับบ่เพิ่นกับบ่ห่วงลูกเนาะนี่นิสัยดีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ นิสัยดีค่ะ
นิสัยดี โอ้ใหญ่เด้อพี่น้องแม่สูง145งัว2ตัวครับ ไปจูงให้เบิ่งจักหน่อย เอา49พี่น้องผู้ใดหางัวบามัน นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่ต่อไปครับไปเบิ่งโคมที่2ครับ โคมที่2ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับพี่น้องนี่คือแม่เพิ่นอยู่ด้านหน้านะครับลูกสาวอยู่ด้านหลังพี่ครับพี่น้องมันแอบพี่จ้าอยู่พี่ ไว้กับประมาณ6 เดือนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
แม่สมได้จักเดือนก็
สมได้3 เดือนแล้วค่ะ
สมได้3 เดือนแล้วครับลูกไว้6 เดือนครับโคมนี่เปิดจักบาทครับพี่เต็ม
45,000ค่ะ
นี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่แม่สูงกันได้ครับพี่
สูง142ค่ะ
142สมได้3 เดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อได้ตรวจท้องมันบ่
ยังค่ะ
เอาตามนี่ครับสมได้3 เดือนนะครับลูกไว้6 เดือนลูกสาวครับพี่น้อง ยังกินนมแม่อยู่เด้อพี่น้องกุ้มกินอยู่เมื่อกี้นี่ นี่ครับลูกสาวเพิ่น 45,000ครับส่งฟรีกับ150 กิโลเนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
แม่ว่าอ่างดีนะพี่ เป็นงัวลูกได้ยืนนะครับพี่ครับ
ลูกสองยืนค่ะ
ลูกสองยืนนะครับ45,000ครับ แม่ผสมได้3 เดือนนะครับตอนพี่เต็มว่าได้ตรวจท้องได้พี่น้องรุ่นเอานะครับ นี่สมได้3 เดือนลูกเพิ่น เครื่องดำพ่วงหางดำครับลูกสาวแม่สูง142นะพี่เนาะ
ค่ะ
เป็นงัวลูกสองยืนครับถ้าเพิ่นท้องก็ตัวที่3ในท้องนะครับ45ราคาคุยกันได้นั่นสิกุ้มกินนมแม่ได้ปะ <laughs> โทรมาต่อรองราคากันเด้อพี่น้องเด้อกับพี่เต็มนะครับพี่น้องแม่สูง142ลูก6 เดือน แม่เพิ่นก็นม4 เต้านะครับสมได้3 เดือน สมโตนว่าพี่
ค่ะ ผสมโตค่ะ
สมโตไว้3 เดือนนะครับเล็บดีก็เท่าดีครับนำรางแม่เพิ่นล่ามไปหอดนม แม่เพิ่นเครื่องดำพ่วงหางดำครับ เพิ่นอาจสิระแวงกลนิดนะผมยามข้างหลัง นี่โคมนี่45แม่นว่าพี่
ค่ะ
45,000ราคาห้องครับ ทุกชุดทุกโคมนี่พี่น้องโทรมาหาพี่เต็มมาต่อรองราคาได้นะครับ แม่เพิ่นค่อนข้างจะอ้างลึกดี พ่วงหางดำเครื่องดำครับสมได้3 เดือนสมโตมา ลูกเพิ่น <laughs> อยากกินนมแม่แล้วนะ <laughs> อันจับแม่เพิ่นเปิบในเขากินนมแล้วนะแม่เพิ่นจมูกบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่น้องตกซ้อนกับประกันให้ทั้งสองตัวนะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ รับประกันค่ะ
ขวัญจับดีจับจมูกนังทับนะครับ ห้องไป45พี่น้องงัว2ตัวครับทาบนทองไปกับประมาณ3 เดือน นะครับโทรมาพูดคุยกับพี่เต็มเอานะครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย เป็นชุดที่2ครับ ลูกค่อนข้างจะอ้วนดีเด้อพี่น้องมึงหลังพัน นะครับลูกพันเอามาเด่นกับผม เอาหูตัวละพี่เต็ม <laughs> หูดีตัวละ อ้าวแม่สูง142ครับลูกสาว ผู้ใดสนใจก็โทรมาปะจูงยางจังหน่อยครับพี่เต็มเรียบร้อยแล้วโคมที่2ผ่านไป นะครับนี่งานมาเดี๋ยวต่อไปครับไปเบิงโคมที่3นะครับ โคมที่3ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตผู้ครับพี่น้องครับแม่ตัวใหญ่ครับลูกนี่ตัวแดงๆสิละครับ โคมนี่เปิดจักบาทครับพี่เต็ม
คมนี่เปิด39,000ค่ะ
39,000นะครับพี่น้องราคาห้องเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ใต้สูงเลยครับพี่เต็มครับ
สูง145ค่ะ
145ครับเป็นงัวเขาบีครับพี่น้องเขาโค้งลง นี่ครับตัวใหญ่ครับลูกเพิ่น น่าจะเป็นลูกหลอดอยู่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
พี่น้องมึงแข้งขาดิล่ะ ขาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ไว้จักเดือนแล้วครับพี่เต็ม
ไว้4 เดือนกว่าสิ5 เดือนนั่นล่ะค่ะ
4 เดือนกว่าจะ5 เดือนนะครับ39,000แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ ลูกแม่สูง145ครับพี่น้องเอานี่ครับพี่ว่าเขาปีโครงสร้างใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย หนูกินหญ้าพอดีอิ่มเพิ่นว่างอกมา <laughs> อาจจะมุกดำบ่สิกบ่แบ่งคลิปหูดำครับเขาโค้งลงซ้ำนั่นแหละครับพี่น้องบ่ยาวไปกว่านี้นะเขาอ่อนนะพี่น้อง
ค่ะ
ว่าเขาบีเนี่ยเลี้ยงลูกดีเด้อพี่น้องอันควายเฮาควายเขาตู่นะครับเบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นจะพุ่นแดงจึงคืงเลยพี่น้อง แดงเข้มๆบ่ว่าเป็นตัวแม่คือสิงามพี่ข้างในหน้าตาเพิ่น นี่แม่เพิ่นย่านกล้องผม <laughs> ทกถอนประกันให้เนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ ประกันค่ะ
15 วันนะครับส่งฟรี150 โลครับเครื่องดำ พ่วงหางดำนมสีเต่าครับลูกก็ยังกินนมอยู่ นี่ท้องใหญ่ๆแม่ยังไม่ได้ผสมมันบ่พี่
ยังค่ะ
รอบต่อไปก็ไปสมพ่อพันธุ์ใหญ่ๆเอานะครับงัวใหญ่อยู่เด้145บวกก็ได้ครับเพราะว่า อยู่นี่เพิ่นเลี้ยงมันงัวใหญ่พี่น้อง นี่ครับ ตรงขามก็วัดย่างเครือ น้ำล้างลาบไปหอดนมงามนมสีเต่าครับเรียกว่าลูกสองเนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ ลูกสองยืนค่ะ
บ่เห็นหน้ากันโดน นี่ครับ นี่ลูกไส้เพิ่น เอาแม่ลูกลูกตัวผู้ครับทกถอนประกันให้ส่งฟรี150 กิโลครับพี่น้องสนใจกระโทรมาต่อรองราคาได้นะครับห้อง39เด้อ นี่คือราคาห้องครับคุยกันได้เบิดทุกโตพี่น้อง ถ้าพี่เต็มใจดีนะครับเครื่องดำ นี่ครับลูกไส้เพิ่นแข้งขาใหญ่นะครับสีแดงได้ใจลูกสีงามแท้แม่สีเหลืองลูกสีแดง อย่าไปกินหญ้ากับหมูได้ผมหูอยู่นะ <laughs> เล่าหญ้านี่โพดอีดีได้พี่น้อง นะครับเพิ่งเอาออกมาก่อนสิจ้าสิมาบกบอถึงเครื่องชั่วโมง กินหญ้าพอได้อิ่มนะครับ ไปจูงยางจังน้อยครับพี่เต็มครับ ต่อไปไปเบิ่งโคมสุดท้ายครับพี่น้องเป็นงัวไทยกลางครับวันนี้ โคมที่4ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับ ลูกอ้วนแม่ตันพี่น้องเอ๋ยลูกวัย2 เดือนนะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
เปิดจักบาทครับพี่เต็ม
เปิด25,000ค่ะ
25,000นะครับลูกออกสีจำปาครับพี่น้องอ้วนอ้วนครับอ้วนเป็นอ้วนเลย แม่ก็กินยาดีเถอะละพี่ โอ้ยกินหญ้าย่อมบ่ย่อมเลย <laughs> อยากกินหญ้า แม่สูงอะไรครับพี่เต็มครับ
สูง132ค่ะ
132ครับพี่น้องเป็นงัวลูกสองนะพี่เนาะ นะงัวลูกสองจะเพิ่งลูกจะเพิ่งกิน มันอยากกินหญ้าเท่านี้นี่ครับลูกสาวเพิ่นไว้2 เดือนกว่าๆครับ 25,000ครับพี่น้องส่งฟรี150 กิโลครับผู้ใดหางัวร้อยนี่ไปเลี้ยง เรื่องกินหญ้ากินหญ้าดีเออปล่อยเพิ่นเล่มรถพี่เพิ่นมักกิน
<laughs>
กินหญ้าดีแห้งพี่เต็ม
แม่นค่ะบ่เคยขอ
เอ้ยพี่น้องบ่ได้ผล เอาลูกออกสีจำปาครับอ้วนๆตันๆจังซี่แหละครับพี่น้องฝันจับอยู่หมองนังครับทั้งแม่ทั้งลูกครับแม่สูง132นะพี่เนาะ
ค่ะ
หลายๆท่านโทรมาหาพี่จ้าว่าบ่อยากได้งัวใหญ่ นี่จัดให้แล้ว นะครับจัดให้แล้วงัวกลางๆครับอ้วนๆตันๆ นะครับแม่เครื่องแดงผ้าดำครับพ่วงหางดำนมซีเต่าน้ำนมดีครับ อ่ะบรรยากาศสบายๆเลยพี่น้อง นี่กินหญ้าสุดยอดงัวไทยกลางเฮา เล่มดีเมื่อรักมันแล้วพี่กันแบบนี้ หญ้าพี่หมอบลูกใจเย็นๆนี่มันจะลาบ นี่ครับเล็บดีกว่าเท่าดีทกทอนประกันให้นะพี่เต็มเนาะ
ค่ะประกันให้ค่ะ
ประกันกินเก่งให้เขาเจ้าน้ำนั่นนี่
แม่นค่ะประกันกินหญ้าเก่งให้พร้อม
คือปวดเถอะล่ะ <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกไปนี่ เอ้ยพี่น้องเอาสูง132ครับ เป็นงัวพุมๆอ้วนๆตันๆนะครับจมูกก็สีดำบ่สีบ่แวงไว้หุ้มบ่สีบ่แวงครับเขานี่หน่อย นะครับนุ่มกับสีเต่าบ่มีติงนะครับ กินหญ้าดีดีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสีออกจำปานะครับ ลูกก็ค่อนข้างจะอ้วนดีแข็งแรงพร้อม เอาสี่ชุดครับมือนี้สี่โคม มาโคมไหนโทรมาเลยนะครับ มาโคดคุยราคาต่อรองราคากันได้ คุยต่อรองกันได้เบิดทุกโตพี่น้อง โอ้ยกินหญ้ามาโผดเถอะล่ะ โอ้เขาทานะพี่เลี้ยงง่ายนะแบบนี้เนาะ
เลี้ยงง่ายค่ะ
บ่ต้องคือบ่ต้องเกี่ยวหรอกเด้ ปลูกมือละลักหรอกพี่น้อง อันนี้หญ้ามันจะลาบเด้อนี่เห็นบ่หญ้าน้ำ
แปลนเบิดล่ะ
หญ้าน้ำนี่เพิ่นบ่ย้านเด้ ลูกกำลังหัดกิน อ่ะสบายๆครับพี่น้อง 25,000เนาะพี่
ค่ะ
ส่งฟรี150โลครับตกทอนประกันให้15มื้อเด้อพี่น้องแม่สูง132เป็นงัวลูก2ยืนนะครับนี่ลูก2 เดือนนิดๆนี่ละ สีจำปาสีงามมันเนี่ยตันดีอยู่ งัวอ้วนๆตันๆนี่สดดีนะครับอ่ะครบแล้วสี่โคมครับมื้อนี้มาถึกใจโทรมาหาพี่ติ๋มได้พิกัดบ้าน ยางเครือเนาะ
ค่ะ
ยางเครือพัฒนาครับตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เฟซบุ๊กกะอุดอิหยังก็
สุจิตาอุทาค่ะ
เดี๋ยวไปจ้าขึ้นหน้าจอให้ครับพี่น้องอยู่ตรงข้ามกับวัดยางเครือเด้อนะครับ ผู้ใดมาบ่ถือกับมาทางหลัก80นะครับคลิปนี้ครับไปะจุงยางจังหน่อยไปเล่นหมองอื่นเรียบร้อยแล้ว แดดแต่การครับพี่น้องเอ้ยไปะยางให้เบิ่งแน่หมูตอน นี่ครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ